สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับพญเดงว่างามเมื่อเก่าแล้วครับ ช่องเดชาอีสานพาเลาะครับมื้อนี้พญเดสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งกับสมุนไพร ครับ สมุนไพรพื้นบ้าน นี่ครับพี่น้องมาเบิ่ง สมุนไพรที่พญเดสินำเสนอครับมื้อนี้ นี่คือต้นพังคีนะครับ ต้นพังคี ภาษาแบบทางการมันก็เอิ้นว่าเจตพังคีครับ นี่ครับลักษณะของต้นพังคี มันใบเวลาลูบบางทีมันเป็นสากๆครับ มันมีขนมันอ่อนอยู่นี่ มันจะมีกลิ่นหอมนะครับนี่ หอมมีกลิ่นหอม เวลาเอาไปเป็นยาเป็นหยังเนี่ยเพิ่นจะเอาหัวมันนะครับ เดี๋ยวพญเดก้นมาเป็นตัวอย่างมั้ง เอาหากมันเป็นเงาอยู่ใต้ดินนี่แหละ นี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เหลืองๆพญเดก้นเพราะเป็นตัวอย่างให้เบิ่ง นี่ครับ ลักษณะของมันเป็นเหลืองๆแบบนี้แหละ สรรพคุณทางยามันก็ แก้จุกเสียดแน่นท้องขับลมนะครับนี่ เป็นยาขับลม แก้ท้องอืดท้องเฟ้อครับนี่ ก็เวลาไปกินก็เอาหากมันเนี่ยแหละครับ ไปต้มกินเลยแก้จุกเสียดแน่นท้อง แล้วก็ สมัยโบราณเนี่ยเพิ่นเอาอันทุบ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 แล้วก็ไปทาท้องเด็กน้อยครับ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อของเด็กน้อย นี่แหละครับ สมุนไพรดีๆก็ใกล้สูญพันธุ์เนี่ยแหละครับ เหลือ อยู่เขตหน้าพญเดนี่มีอยู่เรานี่แหละ เพราะว่าเพิ่นไถไฮ่ไถป่าถิ่มหมดแล้ว เหลือว่าหลาย นี่แหละครับ ต้นเจตพังคีหรือต้นพังคี พี่น้อง เห็นน้ำโขงน้ำปลาเก็บมาไว้ถ้าต้มกินแก้จุกเสียดแน่นท้องก็ได้ครับนี่ขับลม ยาสมุนไพร ดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่เดด้วยครับพ่อใหญ่เดก็สินำเสนอสมุนไพรดีๆให้พี่ให้น้องได้รับชมได้รับทราบเป็นความรู้ สวัสดีครับ